สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม God of War Ascension กันนะครับ เกมจะเริ่มต้นด้วยเครโทสถูกคุมขังและโดนล่ามโซ่อยู่ จนกระทั่ง Furie มาหาเรื่องเครโทสสำหรับการฝ่าฝืนคำสาบานเลือดที่เครโทสมีต่อ Ares Furie Megaera ทรมานเครโทสแต่เขาก็สามารถหลุดพ้นได้ อีนี่มันมาเพื่อปลดปล่อยเครโทสชัดๆเลย
Is that the best you can offer? Your rage means nothing!
เครโทสจึงออกตามล่าและฆ่าเธอผ่านคุก ซึ่งเรือนจำแห่งนี้ก็คือ Aegaeon the Hecatonchires ผู้ทรยศคนแรกของ Furie ที่ผิดคำสาบานเลือดต่อซุส มาดูกันครับว่าเครโทสผ่านอะไรมาบ้าง จนกระทั่งเขาได้ฆ่าเมกาเอราจนได้และดึงเอา Amulet of Uroboros ซึ่ง Furie ได้ริบไปจากเขาเมื่อถูกคุมขัง
Focusing only on the task ahead, Kratos struggled to remember the
จากนั้นก็จะเล่าเหตุการณ์ย้อนหลังกลับไปเมื่อสามสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ก่อนที่เครโทสจะถูกคุมขังที่หมู่บ้านเคอรา
Your mind is troubled.
เครโทสเผชิญหน้ากับออคอส
Your skills are still with
เขาได้มาบอกเครโทสว่าสิ่งที่เครโทสเห็นนั้นมันเป็นภาพลวงตา มันเป็นภาพนิมิต เป็นกลอุบายทางจิตที่สร้างขึ้นโดยพวกฟิวรี่
The visions ceased.
ออคอสแนะนำให้เครโทสค้นหาเทพ พยากรณ์แห่งเดลฟาย
I see only you.
คนคนนี้จะสามารถช่วยเคร
You will need this skill for the path ahead.
โทสได้ เมื่อมาถึงวิหารแห่งเดลฟาย เครโทสต้องต่อสู้กับแคสเตอร์และพูลัก คือมันอยู่ในร่างเดียวกันนะนะ ระหว่างต่อสู้เทพยากรโดนลูกหลงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสในเหตุการณ์นี้ เครโทสนายโคตรเจ๋งฆ่าฟิวรี่ได้อีกหนึ่ง จากนั้นก็ดึงเอา Amulet of Uroboros ออกมา เทพยากรอาเลเชียที่กำลังจะตายในลมหายใจสุดท้าย นางจึงสั่งให้เครโทสไปยังเดลอส เอาดวงตาแห่งความจริงกลับมา เครโทสจึงเดินทางมาถึงท่าเรือเมืองเคอรา แล้วเขาก็ได้พบกับออครอสอีกครั้ง ผู้รักษาคำสาบานออครอสเปิดเผยความลับของแอเรสว่าเทพ
Has been plotting for years. I was brought forth by the joining of the war god and the Fury Queen.
แอเรสต้องการนักรบที่ แข็งแกร่งสมบูรณ์ แบบเพื่อช่วยเขาโค่นล้มซุส ดังนั้นแอเรสจึงช่วยเครโทสในการต่อสู้กับพวกบาบาเรียน
Blood of your enemies. The blood of the innocent.
เพื่อทำให้เครโทสกลายเป็นนักรบที่สมบูรณ์แบบ ออครอสได้กลายเป็นผู้รักษาคำสาบาน
The blood of your very
จึงไม่ตั้งคำถามกับฟิวรี่ จนกระทั่งแอเรสหลอกให้เครโทสฆ่าครอบครัวของตัวเองโดยความรู้นี้ เครโทสจึงนำเรือมุ่งหน้าไปยังเดลอส หนึ่งสัปดาห์ต่อมาและแล้วเครโทสก็เดินทางมาถึงเกาะเดลอส ที่ซึ่งอะคิมิดิสกำลังสร้างรูปปั้นอพอลโล จนมาพบกับฟิวรี่ทั้งสามต่อสู้กัน แต่แล้วเครโทสก็เสียท่าถูกสาม
It is time, Kratos.
สาว จับได้ตายแน่โดนแน่ๆพระเอกของเรา
Return to your rightful place. Perhaps if you serve.
แต่แล้วออคอ สก็ปรากฏตัวมาช่วย
This time,
เครโทสเอาไว้
you will fail.
แม่นางทั้งสามหัวเสียเป็นอันมาก
What?
ออคอสพาเครโทสวาร์ปมายังที่อื่น เขายังมอบหินสัจจะออกสโตนให้กับเครโทสและบอกให้เครโท
Alecto has destroyed the only path that leads to the lantern.
สไปเอา ดวงตาแห่งความจริงมา
Before I could have...
เครโทสจึงใช้ Amulet of Uroboros เพื่อฟื้นฟูรูปปั้น แล้วก็เข้าไปข้างใน จากนั้นออคอสก็เข้ามาบอกเครโทสเพิ่มเติม ว่าออคอสและ
Not much further. He sent my mothers after us.
อาเลเทียพยายามเตือนซุสเกี่ยวกับแผนการของแอเรสกับพวกฟิวรี่ที่คิดที่จะทำลายเขาโอลิมปัส แล้ว จึงขึ้นครองตำแหน่ง
The eyes were brutally ripped from my beloved.
แทนซุส แต่ซุสก็ไม่ฟังเขาเลย
She became a prisoner in her own temple.
ในการตอบโต้นี้พวกเขาจึงขโมย ดวงตาของเทพพยากรณ์ไป
Ares and my mothers knew that if the eyes of truth were hidden,
หลังจากการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตราย เครโทสใช้ Amulet of Uroboros เพื่อฟื้นฟูรูปปั้นและดึงดวงตากลับคืนมาได้สำเร็จ และเมื่อเสร็จสิ้นการทดสอบของอาร์คิมิดิส ทั้งหมดนี่มัน คือกับดักของฟิว
I'm sorry, Spartan.
รี่
When I learned that my mothers were close, I came to what...
พวก นางจับออคอสเป็นตัวประกัน แล้วก็จับเครโทสได้ จึงยึดสิ่งของของเขาทั้งหมด จากนั้นก็นำเครโทสไปจองจำ ย้อนกลับมาในปัจจุบัน เครโทสก็ได้ศิลาสัจจะออกสโตนมาแล้ว จนมาถึงประตูห้องอาริโคเชมเบอร์ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาที่บ้านของตนเองนะ เอ๊ยยังไงเนี่ย พบกับลูกสาวที่นอนอยู่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ภรรยาเครโทสก็บอกว่าอย่าเพิ่งปลุกเธอ เลย เรามาเล่นจ้ำจี้กันก่อนดีกว่านะ
You can see her in the morning.
เอ๊ะยังไงอีกล่ะเนี่ย เครโทสของเราเกือบเสียท่าครับ นี่มันเป็นภาพลวงตาของฟิวรี่ ควีนอเล็กซ์โต
In time you will forget.
เธอพยายามเกลี้ยกล่อมให้เคร โทสใช้ชีวิต
All that you have lost can be yours once again.
อยู่ในภาพลวงตา นี้ ถ้าเขากลับเข้าร่วม
If this is what keeps you in service to Lord Ares.
กับแอเรส แต่เคร โทสปฏิเสธ ด้วยความโกรธอาริสโตและไทซิโฟนโจมตีเครโทสและอาริสโตกลายเป็นสัตว์ทะเลขนาดยักษ์
Queen of the Furies!
หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด เครโทสใช้ดวงตาเพื่อทำลายภาพลวงตาของ Furie ก่อนที่จะฆ่าทั้งคู่ทิ้งซะ
You are not fit to be called a Spartan. I lost everything because of you!
They were not there by chance, Kratos! You think you want truth, but truth will only bring you pain!
ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ ช่องผมเปิดรับสมาชิกแล้วนะครับ ค่าสมาชิก สามสิบห้า บาทต่อเดือน ก็ประมาณว่าเพื่อนๆซื้อชาไข่มุกเลี้ยงผมแก้วหนึ่ง แล้วถ้าเพื่อนสมาชิกคนไหนอยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไร ผมจะลัดคิวหามาสรุปให้อย่างไวเลยขอบคุณสำหรับชาไข่มุกนะครับ สวัสดีครับ เครโทสกลับมาที่สปาร์ตา จากนั้นเขาก็ได้พบกับออคอส
Lord Ares still holds your bond.
ออ คอสยกย่องชัยชนะของเครโทสเหนือ Furie แต่ก็ยังบอกอีกว่าเครโทสจะไม่เป็นอิสระจาก สายสัมพันธ์ของแอเรส
Before you killed them,
เว้นแต่ว่าจะได้ฆ่าออคอสซะ
my mother's once again made me your Oathkeeper.
เขาขอร้องให้เครโทสมอบความตายอันทรงเกียรติให้แด่เขา ซึ่งจะทำให้ทั้งคู่เป็นอิสระจากแอเร
With the death of Orkos,
ส ในขั้นต้นเครโทสปฏิเสธ
the blood oath to Ares was finally broken,
แ ต่ว่า คำวิงวอนต่อเนื่องของออคอสบังคับให้เครโทส
and the painful truth rushed back to Kratos' mind.
ต้องฆ่าเขา ในที่สุด
The truth of the murder he committed,
หลังจากนั้นเครโทสก็ได้สัมผัสกับฝันร้าย
the slaughter of his wife and child,
ครั้งแรก จากหลายฝันร้ายก่อนหน้านี้ที่ถูกปกปิด
the carnage forged from his relentless ambition,
ไว้ด้วยความผูกพัน นั่นก็คือฝันร้ายที่โดน แอเรสหลอกให้ฆ่าลูกเมียตัวเอง
surfaced in perfect clarity, and became the visions
เครโท สค้นพบเส้นทางสู่การไถ่ถอนผ่านการ
that would haunt him
รับใช้ที่โอลิม ปัสอย่างต่อเนื่อง
all of his days.
เครโทสจึงเผาบ้านของเขาเองโดยที่มีศพของออคอสอยู่ข้างใน และจาก ไป
But still tortured by the truth of his past,
เริ่ม ต้นเส้นทางสู่ การเป็นเทพเหนือเทพของเหล่าทวย เทพกันแล้ว
Kratos left the only home.